หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกดีปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอเสนอเพจพ่อมด Clever Pay การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เดือนนี้พบกับโปร 12 12 add Line Clever Pay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด แล้วอย่าลืมนะครับ ยังมีโค้ด Kha'Zix ของผมสามารถใช้ได้ตลอดลดเพิ่มได้อีกและกิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า 30,000 บาท อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันล่ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพื่อที่เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคนโอเคครับผมกาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม LOL WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้มาแปลกนิดหน่อยนะครับผมคงจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยช่องนี้มาเล่น support ด้วยเหรอใช่ครับผมวันนี้ผมจะเล่นตัวของ Thresh ให้เพื่อนได้รับชมกันนะนี่ครับมาถึงต้นเกมก็บวกเลยครับผมใส่ครับใส่นัวครับผมเราได้ first blood หรือไม่โอเคแล้ว first blood ตกไปเป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Thresh นะครับผม support ให้เพื่อนได้รับชมกันนะมาแปลกครับผมสำหรับวันนี้ปกติจะทำช่องมานี่แทบจะไม่เคยลงคลิป support เลยนะนี่น่าจะเป็นเกมแรกเลยนะครับผมในช่องนะก็เราเล่นเป็น Thresh นะพยายามดุดันในช่วงต้นเกมเข้าไว้ครับผมถ้าเกิดกดเลนได้แล้วหลุด position มาก็เอาครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของออนอะไรครับ carry เรายิงให้ยับครับผมโอเคแล้วฝั่งตรงข้ามเสีย spell ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะตัวของออนจะแตกแล้วตัวของเอสเรียลยังไงครับผมโซนพื้นที่ให้ตัวของมิสฟอร์จูนเราฟาร์มได้อย่างแบบมีอิสระนะครับผมถ้าเกิดใครเดินหลุดเข้ามานะผม Hex Flash รอเลยโอเคครับแล้ว fear ไปอีก2นะครับจังหวะนี้ยังไงดึงโดนไหมโอ้โหแล้วดึงโดนครับโอเคแล้วโดน slow อีกตัวของมิสฟอร์จูนได้ไหมอีกทีเดียวเราได้ครับผมจังหวะนี้เลี้ยงครับเลี้ยงตัวของ carry ไว้แต่ carry เราตายครับแต่ว่าเรายังไม่ตายนะอุ้ยแต่เอเรียจะเอาเราเอเรียจะฆ่าเราเอเรียจะฆ่าเราใจเย็นครับผมใจเย็นนะใจเย็นนะยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอเคอุ้ยแล้วเคนโอ้โหสุดระยะครับสุดปลายขวานนะเมื่อกี้เพื่อนเราจะเดินมาช่วยหรือไม่โอเคเรายังรอดอยู่ยังรอดอยู่เกี่ยวอื้อไม่โดนครับผมตอนแรกทำคลิป support เนี่ยก็คิดนะว่าจะทำคลิปออกมาไงให้มันนะตอนนี้คิดออกแล้วครับผมก็คือบวกไปเลยครับผมเจอใครก็บวกไปให้หมดครับแล้วตัวของรีเวนเก็บตัวของเคนไปได้นะตัวของมิฟจูนเดินเข้าไปแล้วจังหวะนี้ตัวของออนครับถ้าหลบเดซเซนเทนผมไม่ได้นะ แต่ว่าหลบได้ครับรอบนี้เราพยายามจะพ่นไฟสวนครับผมนี่ครับผมถ้าอยากให้คลิป support ออกมามันๆนะก็ต้องพา carry บวกนัวๆแบบนี้นะครับผมโอเคหาจังหวะเปิดครับโอ้โหไม่ต้องหาจังหวะพี่ออนเขาจะหาจังหวะสวนเหมือนกันจะสวนเราเหรออุ้ยแล้วเขากด skill 2กันซีซีเราโอเคแต่ว่าเกี่ยวโดนมิฟอร์จูนตีทีเดียวสวยครับผมออนแตกไปอีกหนึ่งครับโอเคผมมี Hex Flash นะผมมี Hex Flash นะจังหวะนี้ยังไงตัวของเอสเรียว โอเคผมถ้าผมแบบว่าหาจังหวะเข้าไปเฟแล้ว ulti ได้นะอู้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโดน two shot barrage เข้าไปจังหวะนี้ไม่มีเลือดเล่นแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วอันตรายเกินครับเก็บฮันนี่ฟุตตรงนี้ก่อนโอเคแล้วตัวของมิสฟอร์เรายังห้าวอยู่ชิบหายแล้วพี่เคนมาจังหวะนี้โอเคผมเกี่ยวโดนตัวของเอสเรียลครับผมได้ไป1 kill ครับแล้วตัวของเคนจังหวะนี้ยังไงจะไล่ผมสุดเหรอเอาดีผมตี slow ไป1ทีแล้วตรงนี้มีปูอยู่โอเคได้ buff ความเร็วเคลื่อนที่ เกือบแตกครับเมื่อกี้แต่ว่ายังรอดอยู่แล้วเหมือนฝั่งตรงข้ามจะแคนครับผมเด็กขี้แคนครับโอ้โหไล่สุดอะไรสุดนี่เฟกลับไปครับ slow ไป1ทีโดนเกี่ยวไป1ทีแต่ว่ายังรอดอยู่ครับผมโอ้โหแล้วแฟดมาจังหวะนี้แล้วผมมีตะเกียงครับให้โล่ตัวเองแล้วมิฟอร์จูนโอ้โหทู Bullet Time แบบสวยจัดครับผมกลายเป็นจังหวะแบบว่าล่อมาโดนฆ่าไป2ตัวคือคุ้มเลยนะคือผมเป็น support ผมตายไปเท่าไหร่นะเพื่อนได้สกอร์ได้ตังค์แบบนี้คือบอกเลยว่าสวยฮะมาครับเดี๋ยววอร์ดมังกรเอาไว้นะเดี๋ยวไปบวกกันต่อนะตอนนี้มี Hex Flash แบบว่าหลอกทำจังหวะได้อยู่ครับโอเคแล้วเพื่อนเราโดนไหมโอเควิฟอร์เราห้าวจัดครับโอเคถ้าผมเฟโดนตัวของเอสเรียวนะแล้วโดนครับปลายสุริยะพอดีขอดึงอีกหนึ่งทีโอเคแล้วดึงโดนครับตัวของออนไม่มีบงไม่มีบังให้เลยนะจังหวะนี้โอเคมังกรกำลังจะเกิดอีก8วิครับตอนนี้กลับบ้านไปออกของก่อนนะวิออนเขาจะสวนไหมวาร์ปคู่แบบนี้โอเคแล้วเขามาจริงครับ กลายเป็นว่าช็อตนี้เสีย spell ฟรีไปเลยครับแล้วดึงโดนด้วยโอเคได้ไหมไม่น่าได้นะเป็นตัวของออนครับมังกรเกิดนะถ้าไม่ตายไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าป่าเรา object ก็จะดีนะคือถ้าได้มังกรมาเนี่ยบอกเลยว่า cooldown เราก็จะเร็วขึ้นเราก็จะดึงได้ต่อเนื่องขึ้นครับเดี๋ยวเราต้องไปช่วยเพื่อนนะเพราะเพื่อนเลือกรีบก่อนเฮ้ยเราเคนมาเอาเฮ้ยเราเคนไม่เอา object เหรอเคนไม่เอา object เหรอเคนจะเอาเราอุ้ยเราดึงไม่โดนชิปไก่ละแล้วโดน two shot barrage ผมไปรอเราทุกคนโอเคแต่ตัววิฟอร์จูนได้อยู่ครับผมไม่เป็นไรครับ carry เราได้เงินนะแบบนี้สวยฮะ แล้วฝั่งตรงข้ามครับเหมือนจะเปิดมังกรแล้วนะเราสามารถทำจังหวะให้เพื่อนได้นะครับผมถ้าเพื่อนเรามานะแล้วตัวของ Ambessa มาแล้วโอเค ulti มาพร้อมครับจังหวะนี้ กูได้ทำสวยจัดครับผมแล้วผมกลางเดือบล็อกแบบว่า slow ฝั่งตรงข้ามเอาไว้โอเคได้มา1 kill ครับโอ้ยไม่ใช่ดิได้ double kill เลยนี่หว่ามิฟจูนไม่ได้แล้วผมได้มา2ตัวซะงั้นเนี่ยโอเคจังหวะนี้ยังไงตัวของเอสเดียพยายามจะเคลียร์ creep ครับผมรีบเคลียร์แล้วเพราะว่าไม่อยากโดนได้โอเคแต่ว่าหลบดึงได้แต่ว่าไม่สนใจแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยครับได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะได้ทั้งมังกรได้ทั้งคนนะได้ทั้งป้อมนะครับผมบอกเลยว่าจังหวะนี้คุ้มมากนะแล้วเหมือนตัวของรีเวนเราจะไปเวทฝั่งตรงข้ามด้วยนะเราเดินล่าแล้วจังหวะนี้ใครหลุดมาเฟใส่ครับโอ้โหแล้วมีบับบูเอาบับบูให้มีฟอร์จูนนะชงให้ไปอีกครับก็ให้ตัวมีฟอร์จูนแบบว่าเกิดไปเลยตานี้นี่ขวางเอาไว้ด้วยนะโอเค แล้วมีฟอร์เราใจเย็นโอ้โหเราเคนเข้ามา แล้วเกาะหัวเราไม่เอา carry นะแต่เอาเราโอเคโอ้โหแล้วแฟดมาเจอ Viktor อย่างนี้ผมยืนมอบเลยฮะโอ้ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่มีคนอยู่น่าจะรอดอยู่นะเสียดายจัดนะดันเจอ Viktor ครับผมเจอไพ่ motherfucker กันเลยทีเดียวเชียว แล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมาเอาป้อมเราคืนนะ เราต้องไปขวางครับผมกด Hex Flash กดทุกอย่างที่มีโอเค จังหวะนี้โอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามเขาหลบไปได้ช่วยครับผมแต่ว่าตัวของออนยิง ulti กลับมา จังหวะนี้ตัวของเคนพยายามจะสวนยังไงเรากลัวที่ไหนอ่ะกวาง The Box ไปเลยครับผมแล้วเกี่ยวตัวของเคนเอาไว้เฟอีกหนึ่งที จังหวะนี้มิฟจูนตีให้ได้ผมตายไปแล้วครับตัวมิฟจูนเก็บไป2ครับโอ้ยังไม่ใช่ตัวเคนยังไม่ตายโอเคโดน double up อัดหน้าไปมิฟจูนเราเก็บ 3 หรือไม่ครับช็อตนี้บอกเลยว่าสวยจัดครับผมตายไม่เป็นไรนะ เพื่อนเราต้องได้ kill นะครับผมเป็น support แบบว่าดุดันแบบไม่เกรงใจใครนะครับผมและมิสฟอร์จูนเราครับโอ้โหจะไปเล่นเขาในบ้านเลยนะ เดือดเกินนะ carry เรานะเลี้ยงมาดีครับผมเลี้ยงมาด้วยลำแข้งเลยนะโอ้โหแล้วเหมือนโดนตัวของเคนไล่ล่าแล้วมิสฟอร์เราไม่น่ารอดนะไม่น่าจะ save ทันนะโอเควิล Viktor ใกล้ตาย Viktor จะตายผมเอาเขาได้นะ ถ้าเกี่ยวโดนแต่ว่าเกี่ยวไม่โดนนะครับผมแต่ว่าผมมี Hex Flash นะยังไงยังไงห้าวห้าวห้าวเดี๋ยวโดนหรอกเดี๋ยวโดนเทส solo queue นะเทส solo queue ได้นะ อย่านะอย่าดูถูก damage เทสนะครับผมอย่าดูถูก damage เทสนะครับผมอย่านะนี่นะให้คนเล่น jungle มา ให้คนเล่น carry มาเล่นแบบว่าเป็น support นะก็เอาสุดเหมือนกันนะจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงโอเคเอา ulti นะเมื่อกี้กา Hex Flash สวนด้วยนะแต่ถ้าเกิดเขา ulti มาอย่างนี้เราก็ถอยครับผมโอเคแล้วเพื่อนเราจะโดนอีกแล้วหรือเปล่าแต่ว่าเกี่ยวไม่โดนครับแต่ตัวของ Viktor ก็ฆ่า Viktor ไปได้ แต่ตัวของเคนนะจะตายกันทั้งนั้นเลยแต่ว่าเรา damage ไม่พอครับตัวมิฟจูนวิ่งมาแล้วครับ Bullet Time เข้าไปจังหวะนี้โอ้โหตายไป 2 ตัวเหลือตัวของเอสเรียตัวเดียวเท่านั้น จังหวะนี้Arcane Shift ถอยออกไปนะถ้าเมื่อกี้ถ้าเกิดโดนดึงนี่น่าจะหยาบโลนนะตัวของเอสเรียวนะ เดินล่าไปเลยครับ ตอนนี้ป่าเราก็เฮ้ยป่าเขาก็เหมือนป่าเรานะ เจอ jungle ครับโอเค พยายามจะตะเกียกตะกายอยู่แต่ว่าโดนครับผมโดนตัวของริเวนเล่นอยู่แต่ว่าผม The Box วืดไปแล้วครับโอเค แต่ตัวของมิฟจูนเก็บตัวของเคนไปได้ตัวของริเวนก็เก็บตัวของเกวนไปได้เช่นกันนะเอาแล้วใครมาจังหวะนี้ Viktor มาโดนเฟตายไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหลงทางด่วนมาก็ไปทางด่วนเลย แต่ว่าจะโดน ulti Viktor ฆ่าตายอะโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้มองนะเกือบตายอะดีนะมีตัวของโปรโตเบลนะหลุดออกมาได้ครับมังกรดินตัวนี้นะต้องตกไปเป็นของเราอย่างแน่นอนครับผมฝั่งตรงข้ามตายกันถึง 4 ตัวนะ สวยจัดครับผมโอเคครับ จังหวะนี้ตัวของบารอนชอใกล้เกิดแล้วครับ เราหาจังหวะเปิดให้เพื่อนได้นะ ถ้าเกิดเปิดแล้วเก็บได้สัก2ตัวน่าจะเอาตัวของบารอนได้ครับแล้วตัวของออนเดินหลุดมาแบบนี้โดนเกี่ยวครับโดนเกี่ยวแบบนี้ผมเฟไปเลยครับโอ้โหโดนตัวของ Viktor เข้าไปด้วยโอ้โหโดน Bullet Time แบบนี้อัดไป double kill ครับจังหวะนี้ยังไงเอสเรียวแต่ว่าลงมาโดนเกี่ยวพอดีอีกนี่เป็นไงโอ้โห step support เป็นไงเฮ้ยหรือจริงๆก็ผมเป็น main support วะโอ้โหชงสวยเกิน จังหวะนี้ คือแบบเปิดสวยจัดครับผม แต่ว่าเพื่อนเราตายแค่ตัวเดียวนะบารอนชอก็เป็นหนึ่งทางเลือกที่เอาได้ดีเหมือนกันนะ เราโซนให้เพื่อนได้นะ เพราะว่ายังเหลือตัวละครอีกหนึ่งตัวครับ เราก็เนียนบ้านไปครับแล้วเวนแตกเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วฝั่งตรงข้ามตายหมดครับแล้วเพื่อนเราเลือกที่จะไม่เอาบารอนนะ ตัวของ carry มาช่วยเราตีบ้านครับงั้นเอาป้อมก็ได้นะ ได้ตัวของป้อมในมาก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามจะเกิดกันหมดแล้วได้แค่ป้อมเดียวเลยฮะอดได้บารอนเลยจังหวะนี้โอเคครับเหมือนเพื่อนเราจะจับตัวของเคนได้นะไม่รู้ใครจับใครได้นะ แต่ว่าตัวของเคนรอดไปได้โอ้โห นึกว่าจะรอดนะเมื่อกี้เลือดเหลือปริมๆนะครับแล้วตัวของ Viktor ฝั่งตรงข้ามยังไม่รู้นะว่าตอนนี้เราเห็นแล้วเราสามารถปิดกล่องได้เอาแล้วตัวของเกวนมาตัวของเกวนมาแบบนี้ จังหวะนี้โอ้โหตัวของ Viktor เราโอเคผมพยายามหาทางรอดออกมาอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามพยายามจะเข้ามาสุดผมโอเคตัวของเกวนวิ่งไล่มาแล้วครับแต่ว่าตัวของมิฟอร์จูนมาครับจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนเรามากันแบบว่าแบบปาฏิหาริย์แบบว่าเป็นแบบฮีโร่เลยครับโอ้โหแล้วเฟย์โดน3ตัวฝั่งตรงข้ามยังไงเพื่อนเราโอ้โหมิฟอร์จูนเราเกิดจัดครับผมเลี้ยงมาด้วยลำแข้งนะคนนี้ legendary ไปแล้วได้ไปอีกหนึ่งกับ triple kill แล้วโอ้โห quadra kill ไม่ได้เพราะผมเกี่ยวไม่โดนนะเอาบารอนก็ไม่ได้นะเนื่องจากเพื่อนเราใกล้ตายกันหมดครับผมต้องกลับบ้านไปเตรียมตัวรีเลือดก่อนนะและตอนนี้เพื่อนเราครับเหมือนจะเจ็บจับตัวของเคนได้ครับโอเคแต่ว่ามิฟอร์จูนโดน shutdown ไปโดยตัวของเคนครับแต่ตัวของ Viktor ยังยืนอยู่ตัวของ SDL โอ้โหแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ double kill จากทาง Viktor ไปฮะฝั่งตรงข้ามตาย3ตัวแต่ตอนนี้เพื่อนเราก็ยังไม่มีใครสนใจบารอนนะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าไม่สนใจเดี๋ยวเรามาสนใจตัวของ Viktor กันดีกว่ามาทุกคนตามมาตามมาตามมาเร็วตัวของริเวนตามมาเป็นที่เรียบร้อยครับตัวของ Viktor ไม่ได้ขยับครับมาหากับ CC ครับผมเดี๋ยวเกี่ยวเดี๋ยวเฟครับตัวของออนนี่โดนดึงครับดึงโดนดึงครับหม่งตัวของ ulti ไม่ได้ครับเฟกลับมาครับแล้วดึงอีกรอบนึงครับไม่ต้องขยับครับบอกเลยตัวของริเวนเก็บไปอีกหนึ่งตัวครับกูบอกเลยว่าตัวของเชสเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง support ที่ค่อนข้างโกงนะคือแบบถ้าเกิดเจอคน hook แม่นๆเนี่ยเป็นตัวละครที่อันตรายมากนะเนี่ยผมมาลองเล่นเองแล้วแบบ skill เขา cooldown ไวมากครับแป๊บๆกดได้แล้วอ่ะคือขี้โกงจัดเลยอ่ะโอเคครับมังกรตัวที่3ครับมังกรน้ำนะน่าจะได้ชิวๆหรือเปล่าโอ้โหแล้วเคนมาแย่งไปได้จังหวะนี้โอเคตัวของเคนพยายามจะฆ่าตัวมิฟาจูนเราแต่ว่าฆ่าไม่ตายครับเอารอดเหรอนี่ไม่ให้รอดไม่ให้รอดครับผมไปเฟฆ่าเลยแล้วเมื่อไหร่ทีมเราจะเอา object สักทีนะเนี่ยบวกกันนัวเหลือเกินนะฮะโอเคแล้วเพื่อนเราก็ยังบวกกันอยู่นะมิสฟอร์จูนกำลังเดินไปแล้วครับเราก็เดินตาม carry เราไปนะพยายามอย่าให้ carry เราตายครับแล้วตัวของ Viktor นะหายไปไหนแล้วเมื่อกี้เหมือนจะอยู่แถวนี้โอเค โอเควิ่งไปนู่นนะ เขาจูครับเขาจู โอเคจูเหรอจ๊ะจูเหรอจ๊ะเราวิ่งไวเรามีแบทแมนเพจนะครับผมไม่มาดีมา solo queue ครับ solo queue โชว์ครับ solo queue ไป solo queue ตัวของ Viktor ไป ยังหวะนี้ยังไงโอเคชง kill ให้มิฟอร์จูนไปครับผมไม่ตีด้วยเป็นไงล่ะนี่ครับ support ที่จริงใจครับบอกเลยอยากได้บารอนอยากจบเกมแล้วเนี่ยเพื่อนเราแบบว่าเดือดกันเกินครับตอนนี้แต่ฝั่งตรงข้ามตายถึง5ตัวนะจบทันหรือไม่นะครับไม่น่าทันครับตัวของเคนน่าจะเกิดมาได้ก่อนเพราะฉะนั้นต้องกลับมาก่อนครับยังจบไม่ได้นะคือถ้าเอา object เนี่ยน่าจะจบได้เลยนะแต่ว่าคือเพื่อนเรายังไม่มีใครเอาเลยชอบบวกกันครับตอนนี้ มาโซนตัวของบารอนนาชอนะตัวของออนยังไงเกี่ยวโดนไหมไม่โดนแต่กดกากอยไปแล้วครับผมรีบจัดนะโอเคอยากเปิดบารอนนะครับผมเพื่อนเราไม่เปิดสักทีนะคือมันควรเปิดได้ตั้งนานแล้วนะคือบารอนมันหนาขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดยิ่งปล่อย late อะมันจะยิ่งเอายากนะตัวของบารอนนาชอเนี่ย ตัวของออนเดินมาครับเราเดินโซนได้นะโอเคมิดฟอร์ก็เดินมาแล้วครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเดินมานะแล้วให้เราเปิดได้นะบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่งดงามสุดๆโอ้โหแต่ว่าตัวของเดซเทนไม่โดนครับแต่ว่าโดนเฟตายไปตัวมิฟจูนยังหามุมยิงได้อยู่แล้วผมเก็บตัวของเคนได้เป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ตัวของเกวนพยายามจะสับผมอยู่แต่ว่าผมไม่กลัวครับเพราะผมเป็น support ที่จริงใจครับปล่อยให้ carry เราได้ตีฟรีครับผม triple kill ไปแล้ว quadra kill ต้องมาแล้วหรือเปล่าโอเคถึงแม้ว่าตัวใกล้ตายแต่วิ่งใส่ครับบอกเลยเพื่อเราจะเปิด Baron ได้หรือยังเปิด Baron หรือไปจบเกมก็ได้นะฝั่งตรงข้ามตายกันถึง4ตัวเลยครับแล้วผมเพื่อเราจะไม่สนใจอะไรครับวิ่งไล่ตัวของเอสเรียวเลยครับแต่ว่าเราเคลียร์ creep มาให้แล้วครับนี่ไง support อะไรเคลียร์ creep มาให้ด้วยครับป้อมก็ได้นะหรือจะเอา Elder หรือจะเอาอะไรก็ได้นะตอนนี้คือเอา object มาจบเกมจะดีที่สุดนะเพราะเกมมันเริ่มยื้อเกินไปแล้วครับโอ้อะไรครับเนี่ยปล่อยให้เทสดันบ้านครับผมเพื่อนเราวิ่งแต่ก็ยังดีครับวิ่งไปเอาตัวของ Elder Dragon นะก็ยังดีกว่าวิ่งไปไล่ kill นะไม่งั้นเกมมันก็ไม่จบสักทีเดี๋ยวโดนสวนแพ้ให้ด้วยครับโอเคตอนนี้เรามี buff Elder Dragon เรานะแล้วเหมือนเพื่อนเราจะไปบวกกันอีกแล้วหรือเปล่าตัวของรีเวนจะตายครับตัวของเคนเกาะหัวอยู่ต้องพยายาม save ชีวิตให้กับตัวของรีเวนครับแล้วมาเฟติด Elder แตกไปครับแล้วเหมือนจะมีการบวกเกิดขึ้นตรงนี้ยังไงโอเคแต่ว่าผมไม่กลัวครับเพราะผมเลือดเต็มหลอดครับไม่ยังไงจัดไป1ตัว triple kill ครับผมแน่ใจนะว่าเป็น support โอ้โห support ตัวนี้เป็นเดือดจริงๆครับผมคือให้คนที่แบบไม่เคยเล่น support มาเล่น support มันก็จะเดือดๆหน่อยนะก็แบบไล่ kill กระจายแล้วเกมนำด้วยนะต้องจบบ้านแล้วครับจังหวะนี้เดี๋ยวผมไปขวางให้ได้นะถ้าเกิดตัวของเอสเดียเขาเนี่ยโอ้แต่เอสเดียยืน warp รอแล้วเอสเดียไม่สู้เลยครับโอเคตีป้อมครับตีป้อมตีป้อมตีป้อมไปทัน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 จบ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 กันเถอะทุกคน ทุกคนตีบ้านเร็วโอ้ยแล้วตัวมีฟจูนโดนป้อมตีถอยทันไหมโอเค GGWP ครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแมตช์นี้นะเป็นเทสที่เดือดมากๆนะปกตินี่ไม่ค่อยเล่น support นะเนี่ยและ MVP เกมนี้ครับได้แก่ตัวของมิดฟอร์จูนนะครับผมจัดไป 23 kill ตึงๆนะเลี้ยงมาด้วยลำแข้งเลยครับผม carry คนนี้ครับผมปกตินี่ไม่ค่อยจะเล่น sup ให้ใครนะแต่นี่เป็นเพื่อนผมนะก็เลยมาเล่น sup ให้นะก็มาทำคลิปด้วยนะก็จะประมาณนี้สำหรับ trick การเล่นตัวของ support นะหวังว่าเพื่อนๆจะเห็นจังหวะหรือวิธีการเข้าออกหรือจังหวะการเปิดการ save เพื่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นเทสอยู่นะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผมจะทำคลิปสอนเล่นเทสให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคครับผมสำหรับคลิปวันนี้ครับไม่มีอะไรแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย